สวัสดีด้วยครับพามาจอบปลา ก็เลยบ่ทันได้บอกหยังครับ ให้อาหารปลายามแลงครับ เพิ่นเปิดเพลงครับเสียงดัง ยามมื้อแลงครับค่ำแล้ว หกโมงแลงแล้วมั้งครับ กำลังจะเข้าเข้าบ้าน อันนี้เราตกกาเมื่อวานนี่ครับ มันไฮ่ใหญ่ก็เลยตกแค่เครื่องเดียว เอาน้ำออกครับให้มัน เขาเกิดแล้วจั่งสิเปิดน้ำใส่ จั่งสิปิดรูน้ำครับอยู่แก่คันแท้ ครับรูน้ำ มันมีน้ำมันลงวานมาเลยครับก็เลยตกกาซะ เขาครับเขาในบ้านแล้วครับค่ำแล้ว <laughs> สวัสดีครับคลิปสั้นๆ ครับสวัสดีเช้าอีกมื้อหนึ่งครับ เมื่อวานนี้เขาทายตะกร้ากับเบิ่งปลาแล้วเนี่ยมาเบิ่งไง ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับมันสั่น วันนี้มาปลูกกล้วย ข้างบนจะเป็นหญ้าครับปลูกหญ้า แต่เก่ากัน ข้างล่างก็ปลูกหญ้าคือกันแต่ว่าลูกออกมันหลายโพด ก็เลยปลูกกล้วยทิ้งไว้ครับ ข้างล่างนี่ อาจจะเอาไว้ก่อนครับรอปลูก แนวอื่นปลูกกล้วยน่าจะพอแค่นี้ เว้นช่องว่าง ตรงนี้เนี่ย ว่าสิขุดคลอง คลองน้อยๆครับแล้วก็ปลูกพะยาง กันหญ้าครับเพราะว่า หญ้านี่แห้งคักนี่คันบ่กันนี่กระเด็นมาเบิดเลยครับนี่ลามมาเบิด คันเฮาบ่กันไว้เฮาต้องขุดคลอง อาจจะล้างเป็นคร่าวๆไว้ครับมื้อนี้เพราะมันขุดง่ายอยู่ ขุดคลองไว้ นี่หญ้าอันนี้แห้ง แต่ขนาด ฝั่งนี้บ่ได้ปลูกมันก็ยังเด่นมาใส่ครับนี่ เฮ็ดให้กล้วยบ่งามเลยหญ้าแห้งครับ กล้วยฝั่งนี้บ่งามครับแต่ว่าฝั่งผมจะงาม แต่ว่ามี หญ้าคาฝั่งนั้นก็ได้ ตัดหญ้าออกครับทางนี้ หญ้าหลายหญ้าแห้งเกิน แต่ว่าเราก็ค่อยๆกำจัดออกเรื่อยๆ ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าครับเจ็ดโมง ตะกร้าเขาเปล่งน้ำออกว่านก็แห้งแล้ว กำลัง กำลังจะเขียวครับกำลังจะเห็นสีเขียว ปลูกกล้วยริมนี่คาเวนดิชครับ กล้วยคาเวนดิชจะจะใส่ริม เพราะว่าข้างในจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าครับเอาไว้เฮ็ดกล้วยทอด คันมันหลายแท้ๆแม่ค้ารับซื้อก็มีครับกล้วยดิบ เพิ่นเอาไปทอด ตอนนี้กล้วยเฮาก็มี มีหลายเติบอยู่ครับอยู่คูสาก็มี ตรงครับอยู่ริมหัว ริมหัวริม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 ไปจะว่าฮอด รอบแล้วครับนี่ก็ป่ากล้วย ปลูกไว้หลายๆครับมีได้กินตลอดครับกล้วยไม่ได้ขาด เหลือเนี่ยก็ แบ่งขายครับบ่แพง ตรงนั้นแท่งน้ำครับบ่ทันได้เฮ็ดเอาขึ้นเทินกันไปซื้อยังเอียงอยู่ วันได้ปรับพื้นปรับหยังครับ ต้อง ไปงัดให้มันตรงได้ระดับน้ำแล้วก็จังเทพื้น ตอนนี้ยังยากอยู่ในบ้านอยู่ครับ พอทันได้แล้ว ครับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้แหละครับถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่ง